Snow Music Studio. Snow Music Studio.
วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที นายวิเชียร พิกุลกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
Snow Music Studio.
สมาชิกสภา ให้การต้อนรับนายสมชายตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์ เตชะสุข หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายเกรียงไกร กิวัฒนา ปลัดอำเภอลำลูกการ่วมกับคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการขออนุญาตใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่
Snow Music Studio.
ในพื้นที่ตำบลบึงทองหลาง
Snow Music Studio.
จำนวนหนึ่งแห่ง โดยมีปศุสัตว์อำเภอ สาธารณสุขอำเภอ เจ้าพนักงานท้องถิ่น และคณะกรรมการภาคประชาชน ในฐานะ คณะกรรมการร่วมกัน
Snow Music Studio.
ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ เพื่อกลั่นกรอง ตามองค์ประกอบการใช้สถานที่ในการประกอบการพิจารณาต่ออายุใบอนุญาต
Snow Music Studio.
ให้ใช้สถานที่เล่นพนันชนไก่ต่อไป
Snow Music Studio. Snow Music Studio. Snow Music Studio.